สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเอกอุบลรถสวยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมี Isuzu ตอนเดียวมารีวิวให้ดูให้ชมครับ นี่คือ Isuzu D-MAX นะครับ Isuzu D-MAX อี เอ็กซ์ Spark นะครับผมเป็นรถตอนเดียวนะครับผมสภาพค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ สีสันให้ดูกันก่อนเลยเริ่มต้นนะครับ รอบคัน สีสวยทั้งคันนะครับ รถคันนี้เพิ่งเคลียร์สีมานะครับ รอบเดียวนะครับทำสีมารอบเดียว เป็นรถบ้านแท้นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับผมผลิตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ อ่าจดสี่เก้า ปี สองพันห้าทับสองพันหก นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ เจ เค นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล Common Rail นะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ i-TEC นะครับ แรงม้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ สองจุดห้า รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยครับ สีภายนอกสวยเลยนะครับผม ต่อกันที่ภายในครับ ภายในแผงประตูก็ค่อนข้างสวยนะครับ อันนี้ขออนุญาตถ่ายแบบเทคเดียวนะครับ ไม่ตัดต่อนะครับผม เนื่องจากมือ editor เราบวชอยู่ครับตอนนี้ <laughs> ยังไม่สึกนะครับ บวชสามเณรภาคฤดูร้อน โอเค ภายในสวยนะครับ เบาะมีปะนิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมปะให้แล้ว พวงมาลัยสวย เรือนไมล์สวยนะครับ หน้าเทป หน้าแดชบอร์ดสวย แอร์เย็นมากคันนี้ อ่า โดยรวมภายในสวยครับ สวยสมบูรณ์ไม่โทรมนะครับ ไม่เหมือนรถตอนเดียวที่แบบว่าผ่านการใช้งานหนักๆมา คันนี้ถือว่าโดยรวมถือว่าสวยเลย โอเค เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องต่ออ่ะเดี๋ยวดูภายนอกก่อนแล้วกันนะครับ ล้อกระทะได้เดิมนะครับ เดิมโรงงานมานะครับ ไอเนี้ยยังอยู่ ยางใช้ได้นะครับ ยางดอกเพียบเลย คัสซีสวยมากอ่ะเดี๋ยวพาดูคัสซีต่อเลยครับ คัสซีสวยทั้งเส้นเลยนะครับผม คัสซีสวยเลย โอเคครับ กระทะหลังก็มาจากโรงงานเหมือนกันนะครับ เดิมๆมากับรถนะครับผม ยางก็ใช้ได้นะครับ ยางถือว่ายังใช้ได้อยู่ แล้วก็ไฮไลท์ของคันนี้คือน่าจะเป็นในส่วนของแหนบนะครับ แหนบที่ทางเจ้าของเดิมแกติดมานะครับผม ถ้าจำไม่ผิดข้างละสิบสี่ตัวนะครับ ถ้าผมนับไม่ผิดเนาะ ข้างละสิบสี่นะฮะ ถ้านับผิดขออภัยนะครับ อ่า โช้คหลัง set up มาตรงเตงหลัง set up มาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมบรรทุกครับผม เพลาเดิมนะครับ ยังไม่ได้ใส่เพลาลอยเสริมแค่แหนบนะครับผม อ่า โอเค ไปดูห้องเครื่องกันต่อเลย บอดี้เดิมบางไม่มีชนครับคันนี้อือห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยเลย เดี๋ยวขออนุญาตค้ำฝากระโปรงแป๊บนึง เครื่องยนต์ สี่ เจ เค หนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะครับ เจเนอเรชันแรกของ D-MAX ที่ จับเอาบล็อกเครื่องยนต์ Common Rail มาใส่ในรถกระบะนะครับผม อ่า นี่ครับ ไล่ดูคันหน้าก่อนเลย เพจเดิมนะครับ เพจเดิมหมุดดำไม่เคยแกะ คันหน้าเดิมไม่เคยทำสีนะครับ ไม่เคยเคลียร์สีเลย ห้องเครื่องเดิมครับ สวยเดิมเลย นะครับผม น็อต ตอนผมได้มาไม่ขยับนะครับ ผมเอามาเคลียร์สีก็เลยให้ช่างเขาขยับเบาๆนิดนึงนะครับ เพื่อเคลียร์สีนะครับผม อ่า ฝากระโปรงของเดิมนะครับ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์โรงงานต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ซุ้มซอกเดิมครับ ไม่มีชนแน่นอนคันนี้ ซุ้มซอกเดิมทั้งคันนะครับผม ความร้อนปกตินะครับ ทางไกลขับได้ครับ ประหยัดน้ำมันด้วยรุ่นนี้ แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับผม อ่า มาที่ตรงนี้ในส่วนของฝาครอบเครื่อง น่าจะเห็นแวบๆกันแล้วนะฮะ อยู่หลังรถนะครับผม เหตุผลที่ผมยังไม่ใส่เพราะว่าเผื่อมีถ้าลูกค้าที่เดินทางมาดูก็ยังไงก็ต้องขอผมเปิดดูอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยเดี๋ยวเอาออกก่อนให้ดูก่อนว่าอ่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมชี้แจงในส่วนของอ่าเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ เครื่องยนต์ไม่ได้ทำนะครับ เป็นเครื่องเดิมนะครับ ไม่ได้แตะเลย แตะก็คือจะมีในส่วนของประเก็น ประเก็นฝาบนนะครับ ยางวงเดือนนะครับสี่ตัวนะครับ อ่าตามอายุการใช้งานนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือหมายความว่าผมเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ที่ยังไม่ได้ทำตอนนี้คือน้ำมันเครื่องนะครับ <laughs> น้ำมันเครื่องยังไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวกะว่าขายทีเดียว นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้นะครับ ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนั้น ลืม ลืมถือไปให้ช่างด้วย โอเค เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องยนต์ต่อเลย แอร์เย็นจริงๆคันนี้ อ่า มาดูในส่วนของภายในอีกรอบนึงนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น นะครับ เปิดแอร์ก่อนเลยอันดับแรกร้อนมากข้างนอก สี่แสนสองหมื่น รถ สิบเจ็ด ปีครับ ตอนนี้ปี สี่เก้า อ่า ขออภัย รถผลิตปี สี่เก้า ตอนนี้ปี หกหก รถ สิบเจ็ด ปีวิ่งแค่ สี่แสนสองหมื่น นะครับ หารเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ ตกวิ่งปีละประมาณ สองหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง ก็ถือว่าวิ่งปกตินะครับ วิ่งน้อย ถือว่าน้อยเนาะ ปีนึงวิ่งไม่ถึง สามหมื่น โล เลขไมล์เดิมด้วยนะครับ ผมไม่ได้เขี่ยไม่ได้เอาลงแต่อย่างใดนะครับ ไมล์เดิมๆมากับรถเลย สี่แสนสองหมื่น อ่า ตกวิ่งแค่ปีละ สองหมื่นสี่พัน กว่าโล โอเคครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกัน เทคเดียวไม่ตัดต่อนะครับ อี พี นี้ ท่านใดหารถหัวเดี่ยวไว้ใช้งานอยู่ก็ คันนี้น่าใช้ครับผม เครื่องดีแอร์เย็น ช่วงล่างดี เสียงเครื่องประมาณนี้ครับ นุ่มๆเงียบๆนะครับ ประเก็นฝาเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคครับผม นี่คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แวะมาดูรถจริงได้ที่เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีโทรนัดหมายล่วงหน้า ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะครับ ขออนุญาตแจ้งราคาขายเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงก่อนนิดนึง เสียงเครื่องประมาณนี้ครับ ดังปกติเลย นิ่งเงียบนะครับ ไม่เคกไม่โขก อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งราคาขายเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ Isuzu D-Max อี เอ็กซ์ Spark นะครับ หัวเดี่ยว Common Rail คันนี้ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เปิดจำหน่ายในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้รวมโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับ มีบริการจัดส่งให้ฟรีถึงที่นะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหนก็โทรมาคุยกันครับ มีบริการจัดส่งให้ฟรีถึงที่นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รวมโอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับ บริการจัดส่งให้แล้วก็ต่อภาษีให้ฟรีด้วยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ฝากติดตามในทุกๆช่องทางของเอกอุบลรถสวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ